เดินตรงไปก็จะ ไปถึงอ่า ท่าเรือราชินีนะครับ สถานีสนามไชยเป็น สถานีที่อ่า สวยที่สุดในอาเซียนมี คนเยอะนะครับที่ลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าชาวอินเดียนะครับ สบายดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่องมาท่องตอนนี้ท่องก็อยู่ที่อ่า สถานีสนามไชยนะครับ ประตูหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวท่องก็จะพาท่านผู้ชม ลงไปอ่า ดูข้างล่างนะครับ คลิปนี้จะพา อ่า ดูสถานีสนามไชยแล้วก็เดินไปอ่าท่าเรือราชินีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ว้าว ตรงนี้ก็จะมีอ่าวัตถุที่ค้นพบ อ่า ตอนสร้างสถานีนะครับ ก็จะมีกระดูกแล้วก็อ่า มีถ้วยมีอะไรนะครับ ตรงนี้ อ๋อเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าสระนะครับ ก็ตรงนี้จะมีเหรียญนะครับ น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่โยนลงไปนะครับ ปกติจะเยอะกว่านี้นะครับ เหรียญ เขาน่าจะเก็บไปไว้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอ่าที่อ่า ข้างบนนะครับ สมัยก่อนน่าจะมีอ่า แบบนี้อยู่นะครับข้างบน แล้วก็เขาสร้างรถไฟแล้วก็ อ่าอันนี้ก็จะถูกทำลายนะครับ แล้วก็ เขาจะทำมาเป็นอ่าโมเดลไว้ตรงนี้นะครับ เป็นโมเดลจำลองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ เป็นสะพานนะครับ สามารถเดินได้ ยี่สิบคนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหอยนะครับ หอยใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ ใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นกระดูกงัวนะครับ แล้วก็วัตถุที่ค้นพบเจอนะครับ ไปเรียกว่าท่องก็จะ เดินไปอ่า ท่าเรือราชินีนะครับ คลิปนี้นะครับจะเดิน ทะลุไปท่าเรือราชินีนะครับ นี่เป็นสถานีนะครับ สถานีนี้ก็จะ ลอดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สถานี อิสรภาพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า อุโมงค์ อุโมงค์แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เป็นอุโมงค์อ่าลอดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้โหรู้สึกว่าจะมี คนเยอะนะครับที่ลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าตู้อัตโนมัตินะครับ ที่ ซื้อตั๋วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าประตูสองนะครับ เดินตรงไปก็จะ ไปถึงอ่า ท่าเรือราชินีนะครับ สถานีสนามไชยเป็น สถานีที่อ่า สวยที่สุดในอาเซียนนะครับ ดูครับ อ่า จำลองมาจากข้างบนนะครับ เป็นอ่า ราชวังนะครับ ตรงนี้เหมือนอ่าประตู ประตูวังนะครับประตูอ่ากำแพงนะครับเหมือนมากนะครับ ต่างชาติมาเห็นก็ต้องอ่าหยุดถ่ายรูปนะครับ เพราะว่า สถานีนี้จะ แตกต่างจากสถานีอื่นมากนะครับสถานีนี้จะ สวยมากนะครับ จนใครๆเห็นก็ต้องอ่าหยุดถ่ายรูปนะครับสถานีนี้นะครับ ไปเรียบทองก็จะเดินไปท่าเรือราชินีนะครับ เดินตรงไปนะครับ แล้วก็ไปออกประตูห้านะครับ อันนี้จะเป็นอ่าชาวอินเดียครับ เดินมาฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราจะออกไปท่าเรือราชินีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกอยู่นะครับว่า ท่าเรือราชินีนะครับประตูห้านะครับ หลังจากที่ ขึ้นมานะครับแล้วก็เดิน ตรงไปเลยครับ เดินตรงไป เดินไปออกประตูห้านะครับ นี่ครับออกประตูห้านะครับ แล้วก็จะมีบันไดเลื่อนนะครับตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วก็เดินไปอีกนิดหนึ่งก็จะถึงท่าเรือราชินีนะครับ อ่า ขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่ครับเดินตรงไป ก็จะเจอท่าเรือราชินีนะครับ อ่า นักท่องเที่ยวขึ้นมาจาก จากเรือนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะขึ้นเยอะนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ ท่าเรือราชินีนะครับ ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าน้ำจะขึ้นเยอะนะครับ ดู นี่ก็เป็น อ่า แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทอง เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ